ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนที่ เก้า ในหัวข้อเรื่อง มุมมองใหม่ของการอธิษฐาน เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า คนที่วางใจในเราจะทำกิจการที่เราทำนั้นด้วย และเขาจะทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก เพราะว่าเราจะไปหาพระบิดาของเรา สิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น เพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตร ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พี่น้องคะ อัครทูตยอห์นได้อธิบายคำสอนของพระเยซูเกี่ยวกับการอธิษฐานอย่างละเอียด ในแบบที่ไม่พบในพระกิตติคุณเปรียบเทียบ มัทธิว มาระโก และลูกา เขาได้บันทึกสิ่งต่างๆ บางอย่างที่พระเยซูทรงสอนเกี่ยวกับการอธิษฐานในพันธสัญญาใหม่ ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากการสิ้นพระชนม์ การฝัง การเป็นขึ้นมาจากความตาย และการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อย่างเปี่ยมด้วยพระสิริของพระองค์ไปยังพระบิดา ซึ่งเป็นมิติใหม่ของการอธิษฐานในยุคใหม่ พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ว่า ในวันนั้น พวกท่านจะไม่ถามอะไรเราอีก เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าท่านขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน จนบัดนี้ พวกท่านก็ยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเรา จงขอเถิด แล้วจะได้ เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะเต็มเปี่ยม นี่คือกฎใหม่สำหรับการอธิษฐานในวันนี้ ในพันธสัญญาใหม่ เราอธิษฐานต่อพระบิดาในพระนามของพระเยซู นั่นคือ เราอธิษฐานในพระนามของพระเยซู ยุคนี้ตามที่ยอห์นบรรยายไว้ มีลักษณะเฉพาะ คือพินัยกรรมหรือพันธสัญญาใหม่ ซึ่งได้รับการรับรองและมีผลใช้บังคับ โดยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ ตามที่ยืนยันในพระธรรมฮีบรูว่า เพราะว่าในกรณีที่เกี่ยวกับหนังสือพินัยกรรม ก็จะต้องพิสูจน์ว่าผู้ทำหนังสือนั้นตายแล้ว แล้วคนนั้นต้องตายเสียก่อน หนังสือพินัยกรรมจึงจะมีผล แต่ถ้าผู้ทำยังมีชีวิตอยู่ พินัยกรรมนั้นก็ใช้ไม่ได้ ฮีบรูบทที่ เก้า ข้อที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด พินัยกรรมใหม่นี้เป็นสิ่งที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้น ไม่ว่าคุณต้องการอะไรในวันนี้ ไม่ว่าความปรารถนาของคุณจะเป็นอย่างไร ก็ขอให้ทูลขอพระบิดาโดยตรงในพระนามของพระเยซู คุณไม่จำเป็นต้องให้ทูตสวรรค์อธิษฐานเผื่อคุณ บางคนขอให้ทูตสวรรค์อธิษฐานเผื่อพวกเขา แต่ทูตสวรรค์จะไม่อธิษฐานเพื่อคุณเลย เพราะว่าพระนามของพระเยซูไม่เคยมอบให้แก่พวกเขา แต่ประทานให้แก่มนุษย์ คุณมีสิทธิอำนาจและเข้าถึงพระบิดาได้โดยตรงในพระนามของพระเยซูคริสต์ ดังนั้นจงขอและรับเพื่อที่ความชื่นชมยินดีของคุณจะเต็มเปี่ยม นี่คือฤทธิอำนาจและประสิทธิผลของการอธิษฐานในพันธสัญญาใหม่ สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิทธิพิเศษ ในการเข้าถึงพระองค์ได้โดยตรง และความมั่นใจว่า ทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ขอในพระนามของพระเยซูจะได้รับ ข้าพระองค์เดินในความลึกซึ้งของสิทธิอำนาจ และความรู้ในวันนี้ ดังนั้นความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์จึงเต็มเปี่ยม เมื่อข้าพระองค์ได้รับคำตอบจากคำอธิษฐาน ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์